1 2 3 4 5 กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ มาตรวจเยี่ยมความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ เด้อ ที่อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นี่นะครับนี่ หลังจากคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ ทุกฝ่ายนะครับ ถวายจตุปัจจัยมานะครับ เพื่อให้สร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ มันมีเหตุยาวนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เลยรวบรวมปัจจัยนะครับ มาก่อสร้างนี่นะครับ ครั้งก่อนมาเพิ่งจะเทนะครับ คานคอดินนะครับ ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ เด้อนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูกิตติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เมตตามาดูแลงานที่นี่ประจำประจำนะครับ 8 โมงเช้านะครับ พระเดชพระคุณก็จะเดิน